มีข่าวใหญ่อีกแล้วค่ะทุกคน แต่แอดไม่รู้นะว่าน้องลิซ่าจะไปหรือเปล่าค่ะล่าสุดนะคะ ทาง Max Thailand ค่ะ เขาได้ออกมาประกาศว่า 14 กุมภาพันธ์นะจะมี Red Carpet The White Lotus จัดหลังงานพรีเมียร์ที่ LA นั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีการจัดที่ไทยนั่นเองนะคะ โพสต์นี้นะคะเขียนไว้ว่า HBO Original The White Lotus โอกาสพิเศษ ลุ้นสัมผัสบรรยากาศพรมแดงของนักแสดงจาก The White Lotus ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ดูกติกาเข้าร่วมได้ที่แคปชั่น โดยกติกาก็คือลุ้นรับสิทธิ์เข้าร่วมในโซนแฟนคลับที่จะได้สัมผัสประสบการณ์การเดินพรมแดงของทีมนักแสดงและแขกจาก The White Lotus ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้นะคะ โดยร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์เวลา 13 นาฬิกาจนถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์เวลา 23 นาฬิกา59 นาทีค่ะ ซึ่งก็บอกอีกว่าเงื่อนไขการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมต้องมีสัญชาติไทย และมีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ ผู้ร่วมกิจกรรมต้องกดติดตาม Instagram Stream on Max TH นะคะ แล้วก็ต้องตั้งค่าโปรไฟล์เป็นสาธารณะด้วย แล้วก็บอกอีกว่าไม่จำเป็นต้องซื้อสินค้าใดๆเพื่อร่วมกิจกรรมนี้นะคะ แล้วก็สามารถเข้าร่วมสนุกได้หลายครั้ง แต่จะมีสิทธิ์รับรางวัลเพียง 1 รางวัลเท่านั้นนะคะ ซึ่งวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ ก็คือคอมเมนต์คำถามที่คุณอยากจะถามนักแสดงจาก The White Lotus Season 3 ได้ใต้โพสต์นี้นะคะ ก็คือโพสต์ที่แอดกล่าวนี่แหละพร้อมแท็กเพื่อนหนึ่งคนนะคะต่อมาผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมและก็ทำตามกติกาครบถ้วน จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลบัตรเข้าชมรอบพรมแดง Red Carpet รางวัลละ 2 ใบนะคะจำนวน 10 รางวัล ซึ่งผู้ชนะ 1 ท่านจะได้รับบัตรจำนวน 2 ใบ ซึ่งการพิจารณาของแม็กนะคะจะขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ และก็ไม่ซ้ำกับคำถามของผู้เข้าร่วมท่านอื่น การตัดสินของผู้จัดกิจกรรมถือว่าเป็นที่สิ้นสุดค่ะต่อมานะคะ จะเป็นเงื่อนไขการรับรางวัล บอกว่าประกาศรายชื่อของผู้ชนะทาง Instagram ของ Stream on Max Thailand นะคะแล้วก็จะแจ้งผลผ่านข้อความ Direct Message ผู้ที่ได้รับรางวัลต้องตอบกลับเพื่อยืนยันสิทธิ์ภายใน 12 ชั่วโมงหลังจากได้รับการติดต่อ จากนั้นค่ะบอกอีกว่าผู้ที่ได้รับรางวัลจะต้องแจ้งชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์และก็อีเมลทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษเพื่อยืนยันสิทธิ์ต่อมาค่ะบอกว่าผู้จัดกิจกรรมจะส่งข้อมูลเกี่ยวกับการรับรางวัลให้แก่ผู้ชนะในขั้นตอนถัดไปและก็บอกอีกว่ารางวัลไม่สามารถเปลี่ยนชื่อผู้รับโอน หรือมอบสิทธิ์ให้แก่ผู้อื่นได้ และก็บอกอีกว่ารางวัลไม่สามารถประเมินมูลค่าเป็นเงินสด หรือว่าแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะคะอ้าวดังนั้นค่ะแอดไม่แน่ใจนะว่าน้องลิซ่าจะมาหรือเปล่า แต่เพื่อนๆคะสามารถไปร่วมกิจกรรมได้เลยใครที่อยากจะเข้าร่วมนะคะแม่ๆเลิศมากๆ 14 กุมภาพันธ์เขาจะมี Red Carpet The White Lotus หลังจากงานพรีเมียร์ที่ LA นั่นเองค่ะ งานนี้มารอลุ้นค่ะว่าหนึ่งในนักแสดงที่ว่าจะมาร่วมงานเนี่ยจะมีน้องลิซ่าหรือเปล่านะคะอ้าวไปเลยค่ะแต่ว่านี่คือกิจกรรมเพื่อนๆท่านไหนสนใจจะเข้าร่วมนะคะ สามารถไปเล่นเกมได้เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้ไปอ่านรายละเอียดแล้วก็รีบเข้าไปคอมเมนต์นะคะ